Children of Heaven เด็กๆของพระเจ้า และรองเท้าที่หายไป เป็นภาพยนตร์สัญชาติอิหร่าน เรื่องราวความลับของเด็กชายและน้องสาว จากครอบครัวยากจน ที่คุณจะต้องอมยิ้ม ลุ้นระทึก และเอาใจช่วย ไปกับการแก้ไขสถานการณ์ของอาลี พี่ชายวัย9 ขวบ ที่พยายามอย่างหนัก เพื่อให้ซาร่า น้องสาวแสนรัก ได้รองเท้าซึ่งเขาทำหายกลับคืน ปัญหาเล็กๆของคนบางคน อาจจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตสำหรับอีกคนในการแก้ไข และหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านมุมมองของเด็กๆ ออกมาได้อย่างน่ารักน่าชัง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ อาลีทำรองเท้าของน้องสาวที่นำไปซ่อม พลัดหายไประหว่างเดินทางกลับบ้าน ด้วยความที่ฐานะทางบ้านยากจนมาก อาลีพยายามตกลงกับน้องสาว ให้เก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความลับ เพื่อที่เขาจะได้มีเวลาแก้ไขปัญหาทุกอย่างเอง น้องสาวยอมจำนนพี่ชาย โดยเฉพาะเรื่องถูกทำโทษหรือโดนตี หากเรื่องนี้ล่วงรู้ไปถึงหูผู้เป็นพ่อ หนังถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนชั้นระดับล่างในสังคม และความบริสุทธิ์ใสซื่อดังผ้าขาวของเด็กๆ ที่พยายามร่วมกันแก้ไขปัญหา ตลอดจนคำมั่นสัญญาที่มีไว้ให้แก่กัน อาลีผู้เป็นพี่ รู้ดีว่ารองเท้าที่หายไปนั้นสำคัญต่อน้องสาวเพียงใด ในขณะที่เขาพยายามหาคืนมายังไม่ได้ เขาก็พยายามชดเชย โดยมอบสิ่งอื่นเท่าที่พอมีหรือหาได้ให้น้องสาว เพื่อเป็นการปลอบประโลม ก่อนที่จะถึงวันแข่งขันวิ่งมาราธอน ซึ่งเขามุ่งมั่นที่จะเข้าเส้นชัยให้ได้ ไม่ใช่ที่หนึ่ง แต่เป็นที่สาม เพราะรางวัลคือรองเท้าคู่ใหม่ที่จะคืนให้แก่น้อง ซาร่าแม้จะยังเด็กมาก หากแต่หัวใจดวงน้อยๆของเธอเติบโตเกินวัย เธอยอมรับผิดชอบปัญหาร่วมกับพี่ชาย ต้องคอยวิ่งสลับสับเปลี่ยนรองเท้ากับพี่ชายเพื่อไปโรงเรียน และเมื่อค้นพบเบาะแสว่ารองเท้าของเธออยู่ที่ใด เธอก็สามารถยับยั้งชั่งใจได้อย่างน่าเอ็นดู ทั้งหมดต้องยกเครดิตให้กับพ่อแม่ ผู้นำพาชีวิต สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีความเอื้ออาทรแก่กันและกันท่ามกลางสังคมที่ยากไร้ขาดแคลน หากแต่หาใช่เหตุผล ที่จะทำให้ทุกคนละทิ้งความดี นอกจากนั้นหนังยังสะท้อนมุมมองความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นได้เป็นอย่างดี เมื่อครั้งอาลีและพ่อ ซึ่งพยายามหารายได้เสริมมาจุนเจือครอบครัว สู้อุตสาห์ปั่นจักรยานมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงกรุงเตหะราน เพื่อหางานรับจ้างจัดสวนในวันหยุด โดยที่ย่านคนรวย บ้านช่องล้วนก่อกำแพงสูงมิดชิด สองพ่อลูกเที่ยวเดินกดกริ่งหน้าประตูบ้านของานทำ แต่ก็ถูกปฏิเสธผ่านเสียงจากอินเตอร์คอม หลังแล้วหลังเล่า สุดท้ายก็มีอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งให้การตอบรับจากเด็กน้อยในบ้านของเศรษฐี ที่ต้องการเพียงให้อาลีเข้าไปเป็นเพื่อนเล่น เป็นเหตุให้พ่อและอาลีได้งานเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตสมใจ โดยความใสซื่อบริสุทธิ์ของเด็กนี้เอง ที่เปรียบได้ดังสิ่งที่ฝ่ากำแพงกั้นระหว่างชนชั้น Children of Heaven เด็กๆของพระเจ้า และรองเท้าที่หายไป ผลงานของมาจิด มาจิดี ผู้กำกับชื่อดังชาวอิหร่าน สร้างความประทับใจมากมายเมื่อครั้งออกฉาย จนหลายๆประเทศได้นำพลิกสร้างใหม่เป็นแบบฉบับของตนเอง หนังได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากนักวิจารณ์อย่างท่วมท้น อีกทั้งยังมีโอกาสประกาศศักดาบนเวทีระดับโลก โดยการถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม วันว่างๆ ลองหามาชมกันดูนะครับ รับรองอิ่มเอมใจไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน